พรานป่าบวกนครเสาสูงเป็นผู้สร้างสรรค์ขอที่ว่าจงโชคดี
3 2 1ไป
นครเสาสูงนะครับ70เพียง
ไปได้นะ ไปได้เสย
ไปได้นะครับ
ไปได้ตัวเขาหัน
70เพียง
ไปได้สบายมา
นายพานบวกนครเสาสูง ยังไม่ได้เห็นปลายทาง โอ้พุ่น สอดออกมาตรงนั้น
ตัวไหลครับ
ไหลลงมา
เริ่มโยกเริ่มเหยียบได้แล้ว ทิศทางงามเหลือเกิน แต่เป็นแบบนี้ทุกตั้งนะครับ มันจะลงไปคือเราไปงาม ในการตัดสินแต่ละบังแพ้หาวิชนะหาวิ มันมีของกล้าหา แต่นั้นมาสุดจะไปได้จะยึดถือความถูกต้องที่เราทั้งสองฝั่งสองฝ่ายครับ ให้แบบสบายใจ
เมฆบังนะครับตอนนี้
วันยังติดบาง
มีควันออกมาอยู่เสียละ มีควันติดออกมาจางๆนะครับ มีควันติดออกมาเรื่อยๆเลย
วันนั้นติดนะครับ
ควันยังติดออกมา
วันนั้นติดตลอดนะเด้อ เขา หลังเลย
เขาลอง ประมาณ โอ้เมฆลายปานนี่ก็บ่บังแดดจักหน่อยเลยเนาะ
ยังมือยากเด้อมัน
เมฆลายปานนี่
ก่อนตอนนี้มันจะมีเป็นสีเหลืองๆมันเป็นสีเร็วๆมันคือเหลี่ยมไม่แต่มันคือเหลี่ยมไม่แท้เลย
สายสายสาย
หลับหลับหลับเลยหลับเลยมันคือเหลี่ยมสีเร็วๆนี่
น่าจะไหลลงเร็วแล้ว
ปลายหางเสียบนะครับ
ปลายหางเสียบแล้ว
ใกล้ๆนี่นะนี่ปลายหางเสียบนะครับ
หางเสียบแล้ว
เอาเสียบเร็วเลยนะ
เสียบเลย
หางเสียบ
ตาเดียวเลยนะ ว่าแล้วมันเดียวเร็ว กีเดกีเดเลยนะครับ กำลังได้185นะครับ
185
ตัดเสียบ ออกมาแล้วนะครับต่ออีกออกมาได้ ออกมาเลย
ชัดเจนนะครับเร็วเลยนะครับ
ขึ้น
213
213นะครับ
เอาเป็นไปได้สุแนวนะครับ
213ค่ายนครเสาสูง บวกนายพา
เป็นไปได้สุแนว
นป่านะครับ